หรือจะเข็ด เม้าท์เหตุเรตติ้งร่วง2เรื่องติด คิมเบอร์ลี่ประกาศขอลาขาดจ้า เคยได้รับขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่ละครรีเมครับเล่นละครรีเมคแบบรัวๆสำหรับนางเอกคิมคิมเบอร์ลี่ ไล่มาตั้งแต่ปัญญาชนก้นครัวคู่กับแฟนหนุ่มอย่างหมากปริญต่อมาก็เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่รีเมคมาจากสามีเงินผ่อนคู่กับหนุ่มเจมมาต่อกันที่บ่วงหงส์คู่เจมส์จิรายุ คมแฝกกับหมากปริญ และสองเรื่องล่าสุดอย่างดั่งดวงหฤทัยคู่ติ๊กเจษฎาภรณ์และสองเสน่หาคู่เจมมา ที่ผลตอบรับผิดคาดเรตติ้งไม่เป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่ กระทั่งล่าสุดมีชาวเน็ตเม้าท์มอยกันมาว่า ผลเรตติ้งละครรีเมคสองเรื่องหลังอาจจะทำให้สาวคิมเข็ดขยาดละครรีเมคบ้างไม่มากก็น้อย เพราะเจ้าตัวถึงกับออกปากว่าต่อไปนี้คงไม่รับละครรีเมคแล้ว ซึ่งผลงานในปีหน้านั้นก็มารอจ่อให้ถ่ายทำกันแล้วถึง2เรื่อง ส่วนจะคู่ใครพระเอกคนไหน และเนื้อเรื่องเป็นยังไงแฟนๆสาวคิมคงต้องไปรอลุ้นกันอีกทีแต่ที่แน่ๆ คราวนี้คงเป็นเรื่องใหม่สดๆจากเตา ไม่ใช่รีเมคสร้างแล้วสร้างอีกอีกแล้วโนเอะ